สวัสดีชาวพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ คุณได้ไพ่ Ace of Cups นะคะ ส่วนเขาเป็น Ace of Pentacles นะคะแต่ขึ้นมาแบบกลับหัว วันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ยังโสดอยู่นะ มีโอกาสนะคะ จะได้เจอคนที่น่าสนใจนะคะ แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เนาะ เพราะว่า Ace of Pentacles ของเขาขึ้นมากลับหัวนะคะ ก็อาจจะต้องดูใจกันในระยะยาว คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่รอบคอบนะคะ ในความสัมพันธ์ อย่างไรก็ตามมันมี playfulness ซึ่งหมายถึงคนที่จีบกันนะคะ ช่วงโปรโมชั่นอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ แต่ต้องดูกันในระยะยาว in the near future นะคะ ถ้าไม่เจอวันนี้ก็เจอเร็วๆนี้แหละนะคะ คนที่ใช่ ส่วนใครที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ หรือว่าแต่งงานแล้ว ช่วงนี้นะคะ ความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะคะ จากเก่ามาก ถ้าเคยทะเลาะกันก่อนหน้านี้เนี่ย ความสัมพันธ์จะ เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ มีการง้อกันแล้วนะคะ แต่สำหรับแฟนเนี่ยอาจจะต้องการเวลามากกว่านี้นะคะ ถึงจะกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามไม่นานเกินรอนะคะ